วันนี้ผมจะมา DIY ปั๊มลมตัวเองนะครับ ให้มันมี ประโยชน์ในการใช้งานเพิ่มขึ้นนะครับ โดยการติดตั้งเกจวัดแรงดันนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เริ่มจาก หาเกจแรงดันเก่านะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาจากพวกร้าน ขายของเก่านะครับ มันเป็นเหมือนพวกอุปกรณ์โรงงานนะครับพวกนี้ นะครับ แล้วก็ ผมได้มาสองตัวครับ มาพร้อมก๊อกแบบนี้เลย มันก็จะมีหัวทองเหลืองแล้วก็เกจมาด้วย แล้วก็จะมีท่อแรงดันเก่ามาด้วย แล้วก็ถอดเอาเฉพาะ ตัวก๊อกตัวสามทางนะครับ แล้วก็เกจ นะครับ ใช้ประแจขันออกได้นะครับพวกนี้ เวลาติดตั้งเราก็เอามาหงายขึ้นครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งโดยการที่เอา เกจนะครับมาไว้ข้างบน แล้วก็ ตัวก๊อกนะครับ มาไว้กับ ขาออกของ หัว copper ตัวเก่านะครับ หัวต่อลมตัวเก่าเราก็ย้ายออกมาออกมาไว้ข้างนอกแบบนี้ครับ นะครับ เอามาไว้ข้างนอกแบบนี้ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เวลาต่อก็พันเทป ทากาวอะไรให้เรียบร้อย ส่วนเกจตัวเก่าตัวนี้นะครับมันก็จะมีอยู่สองตัว ตัวตัวแรกก็คือ ปริมาณลมในถัง ตัวที่สองก็ตัวปรับแรงดันนะครับ ส่วนตัวที่สามมันจะเป็น แรงดันที่มีอยู่ในระบบนะครับ ส่วนประโยชน์ของผมที่ใช้ก็คือใช้ในการเติมลมมอเตอร์ไซค์นะครับ ลมยางหรือลมรถยนต์ก็ได้ครับ เดี๋ยวมันจะ ใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อันดับแรกวิธีใช้ก็คือเปิดเกจลมนะครับ ให้มันมีแรงดันเพิ่มขึ้นไปแบบช้าๆนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไปเติมลมตามปกติแล้วเราก็สังเกตดูนะครับเกจมันจะค่อยๆขึ้น แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันขึ้นช้าเราก็เปิดแรงดันช่วยนะครับ ถ้าเรายังไม่พอเราก็เพิ่มขึ้นไปอีก เวลาที่เราพอแล้วให้เราหยุดนะครับ แล้วเกจมันจะตก ก็แปลว่าแรงดัน ตามที่เราต้องการนะครับผม ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ส่วนสองตัวนี้เราก็จะดูควบคู่กันไปนะครับ เกจลมในถังแล้วก็แรงดัน ขาออกนะครับผม